เขาว่าใบนี้เป็นใบที่สุดที่ควรจะมี สวัสดีค่ะ วันนี้เบนมา unboxing กระเป๋าใบหนึ่งค่ะ ใบนี้ถือว่าเป็นใบที่สุดที่ควรจะมี แต่ลองมาดูกันนะคะว่าใบนี้หลังจากที่เบน unboxing first impression เนี่ยแล้วรู้สึกยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาประมาณนี้เนาะการ unboxing หรือข่าวสาร ก็รบกวนกด subscribe ให้กับช่องเบนด้วยแล้วนะกัน รบกวนกด subscribe ให้กับช่องเบนด้วยนะคะ วันนี้ใบที่เบนจะเอามาพูดถึงเบนเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เอามารีวิวแล้ว แต่ลองมาฟังรีวิวสไตล์ของเบนดูว่าเบนรู้สึกยังไงบ้าง ใบนี้ค่ะ พอเห็นลักษณะใบแล้วทุกคนคงจะแปลกตาสำหรับการรีวิวของเบนเพราะว่าใบนี้เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพราะโดยปกติเบนเป็นคนชอบกระเป๋าไซส์เล็กๆนะคะ ใบนี้เป็นใบที่ถือว่ามี คนที่ติดตามหลายๆคนนะคะบอกอยากที่จะให้เบนมารีวิว วันนี้เบนก็เลยเอาใบนี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงบ้างพูดถึง Chanel Trendy นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นใบที่เป็น wish list ของเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ แต่สำหรับเบนเองเนี่ยเบนรู้สึกว่าใบนี้ first impression เนี่ยคือค่อนข้างใหญ่ จะสังเกตได้ว่าใบนี้ชาวต่างชาตินิยมมากค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนต่างประเทศเนี่ยเขาจะสูงเกิน 160 ค่ะ ซึ่งการถือกระเป๋าใบนี้ถือว่ามันไม่ดูใหญ่เกินไป จริงๆ ขนาดมันแค่ 10 นิ้วเองนะคะ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้แบบ 12 นิ้ว แต่หน้าตาของมันความอ้วนของกระเป๋าทำให้กระเป๋าเนี่ยดูค่อนข้างใหญ่ค่ะ ตัวเบนจะเปรียบเทียบกับตัว 10 นิ้วตัวนี้นะคะ ซึ่ง 10 นิ้วตัวนี้กับใบนี้คือเป็นไซส์เดียวกันเลยค่ะ แต่ลักษณะของเขาอะคือถ้าเอามาเทียบกับตัวหนังเนี่ย คือถ้าเป็น 10 นิ้วเนี่ยจะเป็นคาเวียร์ใช่ไหมคะ ตัว Trendy เนี่ยจะเป็น lambskin ซึ่งข้อดีของ lambskin เนี่ยมันยืดหยุ่นได้ดีกว่า caviar skin แต่ว่าถ้าเป็น caviar skin จะมีความทนไม้ทนมือมากกว่า lambskin นะคะ แต่เดี๋ยวนี้อะค่ะ lambskin เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่ชาวต่างชาติอะค่ะยังคงนิยมมากๆ แต่คนไทยเนี่ยก็จะไปมองที่ lambskin ซะมากกว่า ใบนี้ที่เบนชอบเลยนะคะ สาเหตุที่ชอบคือ 1 คือตัวหนังของเขาเนี่ยมันมีความแบบดูแบบหนาๆเนาะดูเหมือนจะทน แล้วก็ตัวสีของอะไหล่ของโซ่เนี่ยมันจะเป็นเงินเป็นทองแล้วก็เป็นไลท์ทองแบบนี้ไปเลย ซึ่งเบนมองว่ามันดูไม่เก่าเร็วอะค่ะ และมันก็เป็นทรงที่คลาสสิกมาก และนอกจากนั้นนะคะ ตัวอะไหล่ตรงนี้ของเบนอะเบนอะชอบมากๆ เพราะว่าอะไหล่ตรงนี้มันเป็นอะไหล่ที่แบบสวยอะดูความเป็นมีชาแนลคือกระเป๋าใบ Trendy ที่มีออกแบบมีอันนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างฮิตนะใบเล็กๆอะเพราะว่ามันดูสวยและมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ และวัตถุดิบอะ แล้ว material ที่ทำตรงนี้ค่ะบ่งบอกถึงมีความแบบสมราคาแต่ตอนนี้กระเป๋า Trendy อะค่ะราคาไปอยู่ใบละ180,000เลยนะคะถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงและถ้าใครที่สูงต่ำกว่า160อะไม่ควรที่จะซื้อใบนี้ค่ะเพราะว่าเวลามาหิ้วแล้วอะลองดูเป็นหิ้วเนี่ยมันจะรู้สึกถึงแบบ feeling ว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นอีกแบบนึงดูแล้วไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ในสายตาเบนเพราะว่ามันดูค่อนข้างใหญ่ไงเพราะเนื่องจากตัวกระเป๋าอะไม่ใช่ว่ามีแค่เป็นกระเป๋านะมันยังมีความรู้สึกถึงว่ามีหูไงพอหูมันใหญ่ขึ้นเวลาหิ้วมันก็เลยดูแบบใหญ่ขึ้นเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนว่ามันดูแล้วค่อนข้างใหญ่แต่ด้วยโลโก้ของเขาว่าค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าถ้าเทียบกับใบ10นิ้วอะค่ะเห็นไหมคะใบนี้จะสูงกว่า10นิ้วเกือบ2นิ้วเลยมันเลยทำให้ดูใหญ่นั่นเองและเรื่องของโซ่อะค่ะอย่างตัวที่เบนมีเนี่ยคือโซ่แบบทองเห็นไหมเบนจะบอกเลยว่าอันนี้มันเป็น light gold ซึ่งมีความเงางามอ่ะคือชอบเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ดูเก่าจนเกินไปเพราะว่าถ้าเป็นโซ่ที่เป็นโซ่ที่เป็นทองเก่าอะค่ะมันจะมีปัญหาตรงช่วงนี้นะคะว่ามันจะเฟดตรงนี้เลยก็จะทำให้ดูเก่าแล้วก็ไม่ค่อยสวยสำหรับที่พบเจอนะคะสำหรับชาแนลแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้แปลกมากๆเลยอะคือกระเป๋าอะใบนี้เป็น lambskin ใช่ปะความแตกต่างของกลิ่นของกระเป๋าแตกต่างกันค่ะ ใบนี้กับใบที่เบนได้คาเวียร์กลิ่นไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวนี้มัน คือถ้าจะพิสูจน์ว่ากระเป๋าไหนกระเป๋าแท้กระเป๋าปลอมอะดูออกยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวกลิ่นนะมีความแตกต่างกันมากๆเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าไม่ซื้อจากช็อปเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วถ้าไม่ได้ซื้อจากร้าน IG ที่รู้จักหรือคนหิ้วที่รู้จักเนี่ยก็คือกลัวว่ากระเป๋าที่ได้รับเนี่ยจะเป็นกระเป๋าปลอม เรามาดูภายในของตัวกระเป๋านี้นะคะด้วยสาเหตุที่ว่ามันเป็นหนัง lambskin เนี่ยมันก็เลยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างชัดเดี๋ยวนี้เขามีแบบผ้าแบบนี้มักจะใส่รองตัวกระเป๋าด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ตรงนี้เกิดตำหนิอะไรเลย และเบนว่าตัวกระเป๋าอ่ะมันค่อนข้างสวยนะแต่เดี๋ยวมันจะมีรอยประมาณแถวๆนี้นะคะถ้าใช้บ่อยๆใบ Trendy ของเบนใบนี้นะคะอยู่เป็นโฮโล31เปิดออกมาเนี่ยคุณจะมีทั้งหมด3ช่องอ่ะคือความยืดหยุ่นของมันคือแบบนี้ค่ะคุณสามารถใส่ของหาของใส่3ช่องเนี้ยได้และช่อง3เนี่ยก็มีซิปข้างในอย่างนี้อีกมีซิปข้างในแบบนี้ค่ะมีซิปข้างในแบบนี้อีกซึ่งใส่ของได้ค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยอ่ะเขายืดหยุ่นมากค่ะและคือเบนซ์อ่ะสังเกตอ่ะคือพูดจริงๆนะใบเนี้ย มันไม่วัยรุ่นเลยมันดูแก่คือ เขาพยายามทำกระเป๋า Trendy ตัวนี้หลายสีเหมือนกันนะคะ สีน้ำตาลน่ะค่อนข้างสวยและค่อนข้างหายาก แต่โดย basic ถ้าคุณน่ะอยากจะซื้อมาใช้งานจริงๆ คุณก็ควรที่จะซื้อสีดำเพราะมันไม่มีคาเวียร์ไงมันเป็น lambskin ซะส่วนมาก ดังนั้นสีดำอะค่ะ น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากที่สุดแล้วในการป้องกันการระวัง แต่เบนอยากพูดจริงๆนะคะสำหรับใครที่มีความกังวลว่าจะซื้อกระเป๋าที่เป็นหนังแกะดีหรือคาเวียร์ค่ะหนึ่งเราจะต้องถามใจตัวเราเองเลยค่ะว่าเราอะรับได้ไหมถ้าเกิดรอยขึ้น แต่ว่ากระเป๋าอะซื้อมาใช้งานไม่ได้ซื้อมาเก็บ คือถามใจจริงๆนะ เพราะว่าถามว่า lambskin เนี่ยเดี๋ยวนี้มันทนไหมมันทนขึ้นมากกว่าแต่ก่อนค่ะ แต่ก่อนอะเป็นรอยได้ง่ายยังดูวินเทจก็ยังขายได้ ดังนั้นความเซอร์การเป็นรอยเนี่ยมันเหมือนกับว่ากระเป๋าอะ มันมีไว้ใช้งานอะถ้าซื้อมาแล้วจะเก็บหรือซื้อมาแล้วกังวลก็อย่าซื้อดีกว่าค่ะ เวลาหาซื้อกระเป๋าเนี่ยควรจะหา เข้ากับตัวเองเนาะว่ากระเป๋าใบนี้มันจะใช้แล้วมันไม่มีปัญหาจริงๆ ดูด้านข้างนะคะ หลังจากที่เปิดให้ดูแล้วข้างๆเนี่ยมันจะเป็น 3 ช่องแบบนี้ ซึ่งเป็น 3 ช่องที่เบนมองแล้วว่า คือมันจะทำให้แบบยืดได้อะคือกระเป๋าของตัวหนัง lambskin อะข้อดีของเขาคือมันแบบมันพลองแล้วมันดูแบบสวยขึ้น มันดูหนาขึ้นอะเวลาใส่ของไป ส่วนข้างหลังเนี่ยค่ะก็จะมีตัวกระเป๋าเล็กๆ แบบตามสไตล์ของ Chanel เลยนะ แล้วการเรียงการตัดเย็บเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เรียงค่อนข้างสวยก็คือออกมาเป็นแถวเหมือนกันก็ดูสวยมาก เพราะบางใบอย่างเงี้ยถ้าทำแล้วดูเบี้ยวอ่ะเบนว่ามันไม่สวย อย่างตัวที่เป็นมีคลาสสิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียงกันค่อนข้างสวย มองดูแล้วเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของคล้องมือของเขาค่อนข้างใช้งานง่าย เพราะเขาไม่ได้ทำคล้องมือมาใช้งานไม่ได้ เขาทำคล้องมือตรงนี้ให้เราใช้งานแบบนี้ได้ง่ายกว่า เพราะว่าถ้าไปเทียบกับตัว 8 นิ้วมินิอะค่ะ ตัวนั้นอะมันจะเล็ก เวลาเรามาใส่คล้องมือเนี่ยมันไม่ได้เหมาะ แต่อันนี้เขาทำมาสำหรับคล้องมือ คือใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นถือ ไม่ว่าจะเป็นคล้องมือตรงนี้ค่อนข้างง่ายค่ะ แต่โดยส่วนตัวถ้าถามว่าตรงไหนจะมีรอยเพิ่มขึ้นไหม เบนตอบได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้รอยข้างหลังเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเราเปิดบ่อยๆ แต่เป็นรอยยับของหนังนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรอยย่นแบบนี้ คือขนาดแค่นี้ยังเป็นรอยย่นเลย ถ้าต่อไปใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นรอยย่นได้ แต่ถามจริงๆกระเป๋าก็ซื้อมาใช้งานแหละค่ะ อันนี้เป็นการรีวิวนะคะแบบฉบับที่เปรียบเทียบกับตัวคลาสสิก คือความรู้สึกทั้ง2ใบเนี่ยความรู้สึกทั้ง2ใบอะค่ะ ให้ลุคที่แตกต่างกันมากเลย ใบนี้จะดูเป็นทางการ ใบนี้ก็ดูเป็นคลาสสิกตลอดกาล และก็เป็นทางการเหมือนกัน แต่ว่ามันดูวัยรุ่นมากกว่า ใบนี้ก็จะดูแบบมีอายุนิดนึงอะค่ะ ถ้าเทียบทั้ง2ใบนี้นะ แต่ถ้าใครที่ชอบ trendy แบบนี้แล้วไม่กังวลเรื่องของหนังแกะอะก็ลองซื้อสีอื่นๆดูก็ค่อนข้างดี แต่ถ้าความสูงเนี่ยไม่ถึง160อะค่ะ เบนไม่แนะนำนะ เพราะว่าเบนมีความรู้สึกว่าตัวกระเป๋าค่อนข้างดูใหญ่เวลาเรามาหิ้วอยู่กับตัวค่ะ วันนี้ขอจบรีวิวไปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่ติดตามชมรีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้กับเบนด้วยละกัน สวัสดีค่ะ